สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้วศรีสุวรรณยื่นปปช.สอบสิระทำเหรียญหลวงพ่อป้อมส่อขัดรัฐธรรมนูญผิดจริยธรรมร้ายแรงศรีสุวรรณยื่นปปช.สอบสิระทำเหรียญหลวงพ่อป้อมส่อขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 114 ผิดจริยธรรมร้ายแรงเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์การดำรงตำแหน่งขอให้พิจารณาส่งศาลลงโทษ ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติจังหวัดนนทบุรีนายศรีสุวรรณ จรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยได้เดินทางมายื่นคำร้องให้ปปช.ไต่สวนและมีความเห็นกรณีนายสิระ เจนจาคะสส.กรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐได้จัดทำเหรียญทองคำรุ่นหลวงพ่อป้อมและรุ่นป่ารอยต่อที่นำมาแสดงต่อสื่อมวลชนเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมาว่าเข้าข่ายฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ทั้งนี้สืบเนื่องจากนายสิระได้ออกมาแถลงว่าการจัดทำเหรียญรูปพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้รับอนุญาตจากพลเอกประวิตรเรียบร้อยและท่านไม่ได้ว่าอะไรและตนได้นำเหรียญไปให้พลเอกประวิตรดูซึ่งท่านได้เป่าพร้อมให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลขอให้คุ้มครองแคล้วคลาดจากศัตรูและคู่อริแต่ทว่าเมื่อเย็นของวันเดียวกันสื่อมวลชนกลับรายงานว่าพลเอกประวิตรไม่รู้เรื่องและไม่เคยให้คำแนะนำการจัดทำเหรียญดังกล่าวและนายสิระไม่เคยมาปรึกษาและก็ไม่ได้เห็นด้วยที่จะให้ทำเหรียญดังกล่าวและอย่าเอาตนไปเกี่ยวข้องไม่สนับสนุน กรณีดังกล่าวเป็นการชี้ให้เห็นว่าการนำเหรียญทองดังกล่าวมาแถลงข่าวในบริเวณรัฐสภาของนายสิระถือเป็นเรื่องของผลประโยชน์ส่วนตัวมิได้เป็นประโยชน์ใดๆแก่ประเทศชาติอีกทั้งเป็นการให้ข้อมูลอันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงต่อสื่อมวลชนเพียงเพราะต้องการสร้างข่าวให้เกิดความหวือหวาหรือเพื่อการเป็นข่าวเท่านั้นซึ่งมิได้เกิดประโยชน์ใดๆต่อสาธารณชนหรือประเทศชาติแต่อย่างใด ซึ่งสสเป็นบุคคลที่ประชาชนเลือกให้เข้าไปทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ซึ่งควรที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นสาระเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนและหรือประเทศชาติตามที่สังคมไทยให้ความไว้วางใจเลือกตั้งให้เป็นตัวแทนของประชาชนเข้าไปทำหน้าที่อันทรงเกียรติแต่ทว่ากลับมาดำเนินการจัดทำเหรียญทองคล้องคอแล้วนำมาอวดมาโชว์ซึ่งไม่ใช่หน้าที่ของสสแต่อย่างใด อีกทั้งรัฐธรรมนูญมาตรา 114 บัญญัติ สส.ต้องไม่อยู่ในความผูกมัดแห่งอานัตมอบหมายหรือความครอบงำใดๆของใครแต่นายสิระทำเหรียญยกยอบิ๊กป้อมเช่นนี้จะให้สังคมคิดเช่นไร การกระทำดังกล่าวจึงอาจเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมพุทธศักราช 2561 อย่างร้ายแรงในข้อ 7 ข้อ 15 และข้อ 17 ที่ว่าต้องถือผลประโยชน์ของประเทศชาติเหนือกว่าประโยชน์ส่วนตนต้องให้ข้อมูลข่าวสารตามข้อเท็จจริงแก่ประชาชนหรือสื่อมวลชนอันอยู่ในความรับผิดชอบของตนถูกต้องครบถ้วนและไม่บิดเบือนและไม่กระทำการใดที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งเป็นต้น โดยเหตุดังกล่าวสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจึงนำความมาร้องเรียนต่อปปช.เพื่อให้ดำเนินการไต่สวนและมีความเห็นในกรณีดังกล่าวว่าเข้าข่ายเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่อย่างไรหากปปช.วินิจฉัยว่าฝ่าฝืนจะได้ดำเนินการส่งให้ศาลฎีกาพิพากษาลงโทษตามครรลองของกฎหมายต่อไป นายศรีสุวรรณกล่าวในที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ